เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขทะเบียนรถกำลังส่งผลอะไรต่อชีวิตคุณหรือเปล่า ลองสังเกตดูว่า รถที่คุณขับนั้น ขับแล้วมีชีวิตที่ราบรื่น หรือว่าขับแล้วมีแต่อุปสรรคปัญหา เลขแต่ละตัวมีพลังอำนาจที่แตกต่างกันออกไป เลขศูนย์ถึงเลขเก้าคือเรื่องราวของดวงดาวทั้งสิบที่โคจรอยู่รอบตัวเรา และมีผลต่อการขับเคลื่อนของชีวิตเราด้วยกันทั้งนั้น ตามตำราโหราศาสตร์ มีตัวเลขอยู่ด้วยกันสามกลุ่ม ที่มิควรมีอยู่ในทะเบียนรถ กลุ่มที่หนึ่งคือเลขต้องห้ามสำหรับคนเกิดทั้งเจ็ดวัน ได้แก่ คนเกิดวันอาทิตย์ ไม่ควรใช้เลขสามหรือเลขหกบนป้ายทะเบียน คนเกิดวันจันทร์ ไม่ควรใช้เลขหนึ่งหรือเลขห้าบนป้ายทะเบียน คนเกิดวันอังคาร ไม่ควรใช้เลขหนึ่งหรือเลขสองบนป้ายทะเบียน คนเกิดวันพุธกลางวัน ไม่ควรใช้เลขสามหรือเลขแปดบนป้ายทะเบียน คนเกิดวันพุธกลางคืน ไม่ควรใช้เลขสี่หรือเลขห้าบนป้ายทะเบียน คนเกิดวันพฤหัสบดี ไม่ควรใช้เลขเจ็ดบนป้ายทะเบียน คนเกิดวันศุกร์ ไม่ควรใช้เลขเจ็ดหรือเลขแปดบนป้ายทะเบียน และคนเกิดวันเสาร์ไม่ควรใช้เลขสี่หรือเลขหกบนป้ายทะเบียน ตัวเลขกลุ่มที่สองที่ไม่ควรมีบนป้ายทะเบียนก็คือ เลขหาม เลขหามนี้เลขอื่นไม่มีผล จะมีผลเฉพาะเลขหนึ่ง นั่นก็คือเลขหนึ่งที่อยู่ข้างหน้า และเลขหนึ่งที่อยู่ด้านท้าย ด้านกลางจะเป็นเลขอะไรก็ตาม เลขหนึ่งหน้า เลขหนึ่งท้าย เขาเรียกว่าหนึ่งหน้า หนึ่งหลัง ตามตำราโบราณเขาบอกว่าเป็นการหามศพเข้าไปในป่าช้า ฉะนั้นเลขหนึ่งหน้าหนึ่งหลัง ไม่ควรจะมีอยู่ในทะเบียนรถ และตัวเลขกลุ่มที่สามคือตัวเลขที่อยู่ในทะเบียนรถ โดยไม่นับรวมตัวอักษร เมื่อนำตัวเลขทั้งหมดที่อยู่ในทะเบียนรถมารวมกัน ได้สิบ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ซึ่งเขาเรียกว่าเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์ ตามตำราบอกว่าเลขทะเบียนรถที่รวมกันแล้วลงท้ายด้วยศูนย์ มักจะมีความสูญเสียเกิดขึ้น คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม